เพื่อไทบ้านเนาะ เราก็บ่ขาย คันเพิ่นมาซื้อเราก็บ่กล้าขายแพงล่ะ เราบ่แม่นท้องตลาด เรากับสวน เพื่อสุขภาพเพิ่น
อืม
สุขภาพเราหมู่นั่นล่ะ
ถือว่าเป็นงานอดิเรกนำก็ว่าได้
เรา จ้างานอดิเรก งานหลักเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เราได้เฮ็ดงาน สุข มีสุขภาพ
ได้แย่ง
ได้แยง เหลียวไปก็เขียวอุ่มหุ่ม <laughs> ก็มีแรงตั่ว
<laughs> นะครับ
แต่ว่าเหลียวไปแห้งขอหล่ออยู่ บ่แม่นดอก
สวัสดีครับพี่น้องครับดามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับตอนนี้นามีอยู่ที่ บ้านสวนวิราสินีนะครับ บ้านหนองนาคำตำบลเสือเพออำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี เป็นสวนของคุณพ่อกำนันนิยมจตุเทนนะครับ ซึ่งเป็นกำนันตำบลผาสุก นะฮะพอดีคุณพ่อกำนันติดภารกิจมื้อนี้นะครับก็เลยได้รบกวนคุณแม่รัศมี มลิวงศ์นะครับเป็นผู้นำพี่น้ำน้องชมสวน สำหรับมือนี้นะครับแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวนเฮาเป็นสวนผสมผสานเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับแรกเริ่มเดิมที่นี่พื้นที่ตรงนี้ เป็นอีหยังมาก่อนนี่ครับแม่ตอนเฮาเฮ็ดสวนนี่ครับ
อ่า เป็น เป็นสวน สวนบักม่วง
อืม
สวนบักม่วงแต่เก่า แต่เฒ่าพ่อพู้นล่ะ มันผั้นก็เบิดอายุแล้วเนาะ เบิดอายุก็เลย อั่น กำนันเพิ่นเลยมีโครงการ เราก็ปลูก อั่น ผสมผสาน อั่น พอได้อยู่ได้กิน อั่น พอได้กินเหลือกินเราก็ขายไปจั่งซี้นะ
อ๋อในบริเวณอันนี้เป็นหน้าบ้านเนาะแม่เนาะ
จ้า หม้องนี้เป็นหน้าบ้าน พื้นที่หน้าบ้าน
เบิ่งครับพี่น้องครับว่าพี่น้องชมนะครับเป็นสวนบริเวณ หน้าบ้าน นะครับผม พื้นที่บ่หลายนะครับพี่น้องครับ ฝั่งนั้นก็เป็นบ้านนะครับ หลังเล็กๆน่ารักนะครับ เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดสิพาพี่น้อง อชมไปเรื่อยๆนะครับแม่ครับอันนี้เป็นฝรั่ง
ฝรั่งนี่
ซีเมนต์กิมจูเนาะแม่เนาะ
จ้า
ได้ขายเนี่ยไปครับนี่
ขายแล้วจ้า ขายสองเทื่อแล้ว
อายุเพิ่นหลายปานใดแล้วแม่
อายุเพิ่นได้ปีหนึ่ง
อุ้ยปีนึงนี่ขายสองเทื่อแล้ว
จ้า
แสดงว่า ฝรั่งบักซีดานี่ทำเงินเร็วที่สันแม่
จ้า ได้ปีหนึ่งครบ
โอ้
ครบปีพอดีล่ะ ปะ ปลูกประมาณสิงหา
โอ้แม่ครับต้น
สิงหาปีที่แล้ว
ต้นที่เฮามาปลูกนี่เป็นต้นตอนหรือว่าจังไดแม่
ตอนตอนจ้ะ
เฮาไปซื้อต้นตอนมา
จ้า ซื้อต้นตอนเพิ่นมา แล้วเราก็มาเพาะชำ เพาะชำแล้วเราก็ อั่น พอลงปลูกเราก็เลยลงปลูก ได้ปีหนึ่งแล้วเนี่ย นี่ปี
ปีหนึ่งแต่ได้ขายสองเที่ยแล้ว
เต็มเลยเนี่ย ได้ขายสองเทื่อแล้ว
เอ้าได้ผลผลิตเร็วนะครับพี่น้องครับ
จ้า
ฝรั่งนะครับแม่ครับเขาปลูกกันห่างจังไดนี่ครับแม่
สองเมตรบ่
สองคูณสองบ่แม่ครับ
แม่นบ่ สองคูณสอง
ต้นเพิ่นกับบ่ใหญ่นะครับพี่น้องครับ สองคูณสองก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ฝรั่งกิมจุมีทั้งหมดในช่วงหน้าบ้านนี่จักต้นครับแม่
ร้อยห้าสิบจ้ะ
อุ้ย ปาดพี่น้องครับ ร้อยห้าสิบต้นนะครับผม ร้อยห้าสิบต้น ปลูกปีหนึ่งได้ผลผลิตสองเทื่อ อ่าเขาเริ่มหอ จากอายุเท่าไหร่เขาได้หอแม่
โอ้ย ได้ จักเดือนล่ะหนิ
เจ็ดเดือนบ่
จ้า ได้เจ็ดเดือนนี่ล่ะ เราก็เริ่มห่อ อันใดหน่วยหลายหน่วยเราก็ตัดถิ้มให้เหลือหน่วยสองหน่วย เราเลือกเอานะ หน่วยใดที่มันสมบูรณ์ เราก็ อั่น เอาไว้ห่อ หน่วยใดบ่สมบูรณ์เราก็ตัดถิ้ม
โอ้ แม่ครับมีเทคนิคในการห่อบ่แม่ครับพาพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย เป็นจังไดจังต้นนี่แม่คือยังต้นน้อยๆนึง
<chuckles>
ลูกซ้ำใดล่ะแม่จังสิห่อได้นี่
ลูกส่ำ ส่ำเงินเหรียญน้อยน้อยหนึ่งเดะ มันห่อ เนี่ย ส่ำนี้เราก็ห่อได้
โอ้อันนี้เริ่มห่อติแม่ครับ
จ้านี่เริ่มห่อไว้เลยนี่ ส่ำนี้
ถุงนี่
ถุงนี่ใบละห้าบาท สั่งเขาเจ้า
ปาดก็แพงนะ
จ้า
ผมก็เห็นเขาเจ้าเอาอันกระดาษห่อแม่
จ้า ผู้ลางคนก็เอากระดาษ แต่เราก็เลยซื้อกระดาษ เอ๊ย ซื้อถุงเพิ่นมาลองเบิ่ง ลองเบิ่งให้มันรู้จักว่าอันใดสิดีบ่ดี
โอ้
<chuckles>
โอ้ ถุงได้ตัดก้นบ่นี่แม่เพิ่นตัดมาบ่
บ่จ้ะบ่ตัดเลยเป็นถุง
โอ้มัดใส่เลย
มัดใส่เลยจั่งซี้ล่ะ
บัดนี้เพิ่นออกมาเพิ่นก็สีสวย
จ้า สีก็สวย คันเราบ่ห่อก็บ่ได้กินดอก แมลงรบกวน
บัดนี้ปุ๋ยครับแม่เฮาได้ใส่ปุ๋ยจังใดบ่
ปุ๋ยติ ปุ๋ยเคมี อั่น ที่ใช้ก็ใช้ปุ๋ยทิพย์
สูตร เสมอบ่แม่
จ้า สูตรเสมอ
บำรุงต้นเนาะ
บำรุงต้นล่ะ แต่ว่า อั่น กิ่งมัน อันนี้ใบมันก็ เราก็ฉีดพวกชีวภาพเรานี่ล่ะ
โอ้แล้วเพิ่นมีศัตรูบ่แม่มีแนวรบกวนเพิ่นบ่ครับ
มีคือกัน มีเพลี้ยมีหยังเราก็นี่แหล้ว ก็ซุม อั่น เบิ่งใน YouTube เพิ่นก็พวก อั่น ไข่พวกน้ำ อั่น ขี้เถ้าอิหยังเรานี่ล่ะ
โอ้เฮาก็พยายามที่สิเฮ็ดให้เป็นอินทรีย์เนาะแม่เนาะ
มาผสมเฮ็ด จ้า จ้า ให้เป็น มันเป็นอินทรีย์ เพราะว่าเราก็กินเนาะ
<laughs> ที่สำคัญเฮากินปะแม่พาพี่น้องย่างทางนี้นะครับ
เรากินนี่ล่ะ
เบิ่งมาเป็นสวนหน้าบ้านเล็กๆนะครับ
ปลูกผสมผสานกันจั่งซี้แหล้ว
มีผัก
บูรพา บักเขือ
มี บักเขือ บักพริกเนาะแม่เนาะ
พริก จ้า บักหุ่งไปจั่งซี้แหล้ว
โอ้บ่หาแต่พื้นที่หลายเนาะแม่เนาะคนเฮาถ้าตั้งใจสิเฮ็ดเนาะ
จ้า แล้วก็เราก็ปลูกกล้วยแซมไปจั่งซี้แหล้ว หม้องใดมันว่างเราก็ใส่ไป
แม่ครับกล้วยนี่เป็นกล้วย
กล้วยหอม
พันธุ์ใดครับ
กล้วยหอมแหมจ้ะ
อุ้ยได้เอ้าเดี๋ยวแม่เบิ่งกล้วยจักหน่อยโอ้ยจนต้นเซ่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
กล้วยหอมติครับแม่
จ้า
อืม
กล้วยหอมมาใส่นี่แหล้ว
เอาเฮาคือได้ห่อจังซี่แม่ครับ
พันธุ์ อั่น คือเราห่อนี่ อั่น เขาเจ้าว่าผิวมันจั่งสิสวยว่าซั้น ลองเบิ่งซื่อซื่อดอกนี่ เพราะว่ามันพึ่งออกเนี่ย
โอ้ถุงเฮาก็เจาะก้นไว้
เออเจาะก้นให้อากาศมันนี่ซื่อซื่อ
ห่อบ่ให้แมงมากวนเนาะแม่เนาะ
จ้า คือเพิ่นว่า อยากให้สีมัน ผิวมันสวยว่าจั่งซี้
กล้วยหอมทอง
หอมทอง
โอ้ยแต่อ่อนซ่อนต้นบักสีดานะครับสมบูรณ์จนต้นเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย
คัน
แต่โอ้มีหมดน้ำนี่แม่
จ้า ก็มีหมดจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะเราก็เอา ลางเที่ยก็ อั่น คันมันเป็น อั่น เพลี้ยเป็นเชื้อราจั่งซี้เราก็ปูนขาวมาหว่าน
โอ
มันก็เป็นธรรมชาติเนาะ
้ แนวจังซี่เนาะครับมันอยู่น้ำกันเนาะ
เออ แม่น
เพิ่นกินแหน่เฮากินแหน่
เพิ่นกินแหน่ เรากินแหน่ล่ะ
<laughs> บักเขือนี่มันบักเขือแนวใดแม่คือยังแซมได้ดีแท้
นี่แหล้ว พันธุ์บ้านแหน่ พันธุ์ซุมหน่วยขาวขาวแหล้ว บักเขือ
โอ้บักเขือขาวก็มีบักเขือเปราะเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า บักเขือบ้านเราก็มี ซุมบักเขือบ้านเราก็เก็บหน่วยอ่อนอ่อนมันไปกิน
โอ้กินเป็น
พี่น้องมาก็พอได้อยากได้กินไป
เป็นผักเนี่ย
จ้า เพิ่นมีผู้มาซื้อเราก็ขาย <laughs> ผู้ มีผู้มาขอเราก็ให้
โอ้เขาทา
<laughs>
อันนี้ก็มีบักฮุงโอ้พื้นที่หน่อยๆเป็นร้อยบักสีดาพี่น้องครับสองคูณสองโอ้ยห่อจนว่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยจนเกียกขี้ดินเลยครับทั้งหลาย
จ้า
แม่ครับแม่เอ่อได้ตอนเนี้ยไว้นี่ครับ
อันใดจ้ะ บักสีดาบ่
บักซีดาเฮานี่ไหม
บ่บ่ตอน เพราะว่าเราซื้อมา
โอ้
อั่น นี่เลยแหม เขาเจ้า ตอนมาให้เราแล้วแหม
อืม แต่ว่าเฮาบ่ทันมีการตัดแต่งกิ่งบ่ครับได้ตัดเนี่ยไป
ก็ ก็ตัดตั่ว ตัดแต่งกิ่งออก คือแต่งกิ่งนี่ จั่งซี้เราก็ตัดออก
โอ้อันนี้ตัดแล้ว
จ้า ตัดแล้ว คือบ่ให้มันสูงว่าซั้นเถาะ จั่งซี้เราก็ตัดออก
บาดนี้ตอนเฮาตัดแม่ครับเฮามีวิธีบ่ว่าตัดเลิกส่ำใดตัดยาวส่ำใด
คือเราเบิ่งเอาว่าซั้นเถาะ เรามักว่าซั้นเถาะ คือบ่ให้มันสูง
อืม
คือมัน เราบ่ให้มันสูงคักจั่งซี้ เราสิกะว่า เออ เราระ มักระยะส่ำนี้ล่ะว่าซั้น เราก็ตัดออก อย่าให้มันเหลือหลาย อันนี้จักหน่อยเพิ่นก็มาตัด ก็ตัดออกอีกดอกนี่
บัดนี้การเฮาตัดจังซี่สิมีผลกับการเป็นหน่วยบ่แม่
บ่จ้ะ บ่มีผล จั่งซี้แหล้ว แต่เราตัดออกจั่งซี้มันก็เป็นจั่งซี้แหล้ว เนี่ย
บู
ก็เป็นออกจั่งซี้แหล้ว
เบิ่งพี่น้องครับจนว่าเพิ่นได้เอาไม้มาค้ำ
เพราะว่าเราก็ เราก็บ่อยากให้มันไปหลายเนาะ เราบ่อยากให้มันเป็นหลาย
ถ้าถ้าเป็นหลายนี่มันสิบ่สมบูรณ์ติแม่
เป็นพอดีพองาม จ้ามันบ่สมบูรณ์ จั่งซี้เราก็มาเลือกเอาเดะล่ะ ยามหน่วยมันใหญ่นี่ เราก็ตัดถิ้ม อันใดบ่สมบูรณ์เราก็ตัดถิ้ม เลือกเอาแต่หน่วยมันสมบูรณ์
โอ้นี่คือวิธีการ นะครับว่ามันเห็นหลายๆอยู่ต้นเฮาสินำเอาหมดเลย
<laughs> บ่แม่นแหล้ว
โอ้เฮาก็ต้องเลือกไว้
จ้า เลือกไว้คือเก่า
นะครับ
คันมันแตกออกหลาย ง่าออกหลายเราก็ตัดถิ้ม คันมันบ่มีดอกมีหยังซี้เราก็ตัดถิ้มจั่งซี้
อืมบักเขือนี่ก็ห้วย เอาไว้จังซี่เด้อพี่น้องเด้อได้กินอยู่เด้อครับนี่
<laughs> ได้กิน
เป็นหน่วยย้อนโอ้ต้นน้อยๆเนี่ย
จั่งซี้แหล้วจั่งซี้ล่ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับสวนหน้าบ้าน
ปลูกไว้ท่ากิน เหลือกินเราก็ขาย
ช่วงนี้ราคาเพิ่นเท่าใดแม่บักซีดานี่ครับ
ขายอยู่บ้านก็ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
จ้า
หมดบ่
เบิด
โอ
หว่างหั้นออกสามสิบกว่าโลพู้นแหล้ว
้ ยี่สิบห้าบาทนี่ญาติกันเอาบุญละติ
<laughs> ก็พอได้นี่อยู่ ผู้เพิ่นมัก อั่น พวกเพิ่นมักสุขภาพเนาะ ผู้มักว่าซั้นเถาะ
เทียนสุขภาพกำลังมาแห้งเนาะแม่เนาะ
จ้า เพราะว่าเราก็ เราก็เน้นชีวภาพ
ยิ่งแล้วเพิ่นรู้ว่าเฮาเฮ็ดเป็นอินทรีย์
อินทรีย์ชีวภาพ
นะครับเพิ่นยิ่งสบายใจกล้าซื้อกินวันเถาะ
จ้า เดี๋ยวนี้มันคนเพิ่นบ่ทันได้รู้จักหลาย เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ เลยบ่ทันได้นี่หลายปานใด
อืม
ก็อยู่ในละแวกนี้ล่ะ ผู้เพิ่นเคยได้กินแล้วเพิ่นก็มาซื้อคือเก่า <chuckles> เพิ่นได้กินกัน ผู้มักกิน ผู้ว่ามันแซ่บเพิ่นก็มา
แต่ว่าก็ขายง่ายเด้เนาะแม่เนาะมากันนี่เนาะ
จ้า ก็
มักสีดา
พอได้ขายอยู่
โอ้ยอ่อนซ้อนบักเขือเบิ่นพี่น้องเอ้ย ปลูกแซมไว้ซื่อๆเอาแม่ครับบัดนี้เวลาให้น้ำเฮาจังใดบัดนี้ครับ
ให้น้ำ คันมัน คันมันดินมันบ่ชุ่มเนาะ ดินมันนี่เราก็สองสามมื้อให้เทื่อหนึ่ง ก็ตักนี่หยอดใส่
โอ
เพราะบ่ให้ดิ้นมันแห้งซื่อซื่อแหม
โอ้เฮาใส่แบบตักเอา
จ้า นี่ ที่เราเฮ็ดตรงน้ำใส่ถังไว้
เบิ่งครับพี่น้องครับแม่เพิ่นก็มีถังน้ำโอ้ต่อกอกมาไว้แบบนี้
จ้า ต่อก๊อกมาไว้ เราก็ใส่ ตักเอา ตั้งออกกำลังกาย
นี่ <laughs> ได้สุขภาพดีนำเนาะแม่เนาะ
เออ <chuckles>
นะครับยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
มื้อเช้ายามมื้อแลงเราก็เฮ็ดไป
ก็บ่ยากเนาะแม่เพราะอยู่กับบ้านเฮาเลยเนาะ
จ้า
เฮ็ดเรียนไปนะครับโอ้ยต่อไปมันใหญ่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ผลผลิตแห่งสิเพิ่ม นะครับนี่คือวิธีการ ป๊าดคือค้ำคักแต่แม่ทางนี้แม่
อือ
โอ้ต้นเพิ่นเนื่องมาน้ำหน่วยเพิ่นเลยตัวนี้ครับ
จ้า
ฝรั่งกิมจู
กิมจู
ซื้อง่ายขายคล่อง ทำอินทรีย์ขายง่ายสุขภาพดีน้ำเนาะแม่
เราก็อั่น เพื่อไทบ้านเนาะ เราก็บ่ขาย คันเพิ่นมาซื้อเราก็บ่กล้าขายแพงล่ะ เราบ่แม่นท้องตลาด เรากับสวน เพื่อสุขภาพเพิ่น
อืม
สุขภาพเราหมู่นั้นล่ะ
ถือว่าเป็นงานอดิเรกนำก็ว่าได้
เรา จ้างานอดิเรก งานหลักเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่ครับการที่มาเฮ็ดเกษตรแบบนี้มาปลูกพืชสวนแบบนี้ แม่ว่ามันมีความสุขบ่
มี
มันเป็นจังไดเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังแหน่
เราก็เห็น เราก็เห็นว่า เราได้เฮ็ดงาน สุข มีสุขภาพ
ได้แยง
ได้แยง เหลียวไปก็เขียวอุ่มหุ่ม <laughs> ก็มีแรงตั่ว
<laughs> นะครับ
<chuckles> แต่ว่าเหลียวไปแห้งขอหล่ออยู่ บ่แม่นเนาะ <chuckles>
โอ้ เข้าท่าเด้อพี่น้องเด้อ พื้นที่เล็กๆนะครับเฮาก็สามารถ
เฮ็ดได
เฮ็ด้ได้
อืม
นะครับมันอยู่ที่คนเนาะแม่เนาะ
โอ้ ว่าแต่คนมักคนนี้ มักการเกษตร เราก็เฮ็ด
อยู่ที่วิธีคิด
จ้า
นะครับคือสิเฮ็ดบ่
บ่ เออ บ่กล้าเฮ็ดก็บ่ได้นี่แหล้ว
โอ้ ตักน้ำหดนี่ อ่อนยามแล้งมาคักสิบ่มิ่งบักหว่าไปติแม่บ่แม่นน้อยๆเด้นี่
ก็ ตอนเช้าก็รดครึ่งหนึ่ง ตอนแลงก็รดครึ่งหนึ่ง จั่งซี้แหล้ว
โอ้ <laughs> เลียดกับเขาห่มแล้วเนาะ
จ้าแดดก็เข้าร่มตั่ว มันเวียกเจ้าของแหม
โอ้เมียนอีหลีนะครับพี่น้องครับ
บ่ได้ไป จ้าง บ่ได้ไปรับจ้างไผเนาะ
โอ้เป็นอีก
ก็เฮ็ดเอาซั้นตั่ว
วิถีเกษตรพึ่งตนเอง
พึ่งเจ้าของ
นะครับโอ้คุณพ่อกำนันเราก็มีแนวคิดดีๆนะครับ มาเฮ็ดมาสร้างไว้ มันใหญ่ไปหนาเด้อพี่น้องครับแนวหมู่นี่มันบ่ใหญ่ขึ้นหลังเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น
มีแต่ได้กับได้นะครับ แม่ครับบัดนี้ เอ่ออยู่ในโรงเรือนเฮา แม่นแนวใดเนี่ยแม่ครับ
ปลูกผักสวนครัว ไว้ท่าให้ยายเฮ็ด รกหญ้ารกยุง เล่น ออกกำลังกายยาย
พี่น้องครับนี่ก็เป็นสวนผักแปลงผักภายในโดมแม่ครับอันนี้เขาเอิ้นแปลงจังใดนี่ครับคือเฮ็ดขึ้นมาจังซี่
มัน ความคิดของกำนันเนาะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา บ่อยากให้มัน อั่น ถูกพื้น เพิ่นเลยยกเพิ่นเลยเฮ็ดแปลงขึ้นมา
โอ้
เอาเหล็กมาเฮ็ด
ข้างล่างพี่น้องครับเบิ่ง
จ้าเพราะว่า อั่น กระเบื้องเก่า กระเบื้องที่มันใช้บ่ได้แล้วล่ะ เพิ่นก็เลยมารอง แล้วก็เอาผ้า อั่น ผ้า อั่น แยงเราผ้านี่
ผ้าแยงผ้าเขียวเนาะ
เออ ผ้าแยงผ้าเขียวเรามาอ้อมแล้วเอาดินลงใส่ แล้วก็คลุกด้วยปุ๋ยฝุ่นเรานี่ล่ะ คอกปุ๋ยคอกเรานี่ล่ะ
อย่างหนึ่งคือเฮาบ่ได้ก้ม
บ่ได้ก้ม
สำบาย
จ้า เพราะว่าเวลายายเลาอยากรกหญ้าเลาก็เอาเก้าอี้มานั่งรก
โอ้เฮ็ดสำบายนะครับ
เล่นของเลา จ้า <chuckles>
ข้างบนนะครับกับพางแสง กันน้ำยามสิลกหญ้าลกยุงก็ บ่ได้ก้มบ่ได้หน้ามืดตาลายผู้เฒ่า
จ้า
เป็นอีกรูปแบบหนึ่งพี่น้องครับโอ้เฮ็ดดี บ้านนี้เฮาก็บ่ได้เสียนดินเสียนเดินก็บ่มีเนาะแม่เนาะ
บ่จ้ะ
นะครับนี่เป็นรูปแบบการปลูกอีกแบบหนึ่ง อันนี้แม่นหยังซั่นแม่นี่ถั่ว
ถั่ว <chuckles>
ถั่วแนวใดครับ
ถั่ว อั่น ไร้ข้างบ่
ถั่วพุ่ม
ยายเลาจ้า ยายเลาเอามาปลูก
โอ
เบิ่ง้ซื่อซื่อว่ามันสิเป็นจั่งใด มันเป็นหน่วยจั่งใดว่าซั้น เบิ่งเพิ่นรกถิ้มก็มีหยังมันเกิด เบิด ดีหลาย
คุณยายเพิ่นก็สามารถเฮ็ดได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับเบิ่งบริเวณก็เป็นผักสวนครัว เล็กๆนะครับพอได้กิน
พอได้กิน
นะฮะ
เพราะเราบ่ได้
บางครั้งเฮาก็บ่เป็นตามองข้ามเนาะแม่เนาะเรื่องหมู่นี้ ยามสิกินได้ขี่มอไซค์แล่นหาร้านค้า
แม่น
อันนี้เฮาบ่ต้องแล่นเลยนะครับพี่น้องครับ เฮามีไว้ในบ้านเฮา อยากกินเฮาก็ย่างมาล่าวลวด มื้อนี้ป่นติว่าซั่น ปีแล้วผักกาดน้อย มาถึงช่วงท้ายของรายการ นะครับพี่น้องครับหวังว่าพี่น้องคงจะได้ แรงบันดาลใจในแนวคิดพอสมควรนะครับ อยากให้คุณแม่รัศมีครับฝากกับพี่กับน้องเฮาเนี่ย การเฮ็ดสวนผสมผสานมันดีจังใด การเน้นอินทรีย์มันมีประโยชน์จังใดครับแม่เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับ
จ้า จ้ามีประโยชน์กับสุขภาพเรานี่ล่ะ สิใช้แต่เค อั่น เคมีใส่ยาฆ่าหญ้าหลายมันก็ บ่ดีเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ สุขภาพเราแฮ่งโรคก็แฮ่งหลาย ก็ขอเน้นพ่อแม่พี่น้องมาใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเราแหน่ น้ำส้มควันไม้ควันหยัง ก็ ก็มีอยู่ดอกเคมี แต่ว่าเราใช้ส่วนน้อย
ใส่ก็สิเป็นปุ๋ยเนาะแม่เนาะ
จ้า ใช้ก็เป็นพวกปุ๋ย เพราะว่า ลองมาเบิ่งดินแล้ว อยู่นี่ ดินน่ะถูกกันกับปุ๋ยทิพย์
โอ้ครับผม
ค่ะ ก็เลย ใช้ แต่ว่าใช้บางบาง แต่ส่วนมากเน้นพวกอินทรีย์ชีวภาพเรานี่ล่ะ แล้วก็พวกใบไม้ใบหญ้าเราก็กลบเข้านำเหง้าไม้
เพิ่นก็เป็นปุ๋ยอีก
จ้า เพิ่นก็เป็นปุ๋ยอีก เราก็บ่ได้เอาไปถิ้มทางใด เราบ่ได้เผาบ่ได้หยัง ให้มันเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นในนี้ล่ะ
อย่างแรกที่เฮาได้ก็คือสุขภาพเนาะแม่เนาะ
จ้าสุขภาพนำ
ซุมื้อนี้หังสารพิษหลายนะครับ
<chuckles> สารพิษหลายคือว่าหั้นล่ะ <chuckles>
เอ่อเฮาก็เน้นเทียนสุขภาพเฮานำแน่
จ้า
กินแบบสำบายใจ
จ้า
นะครับนี่คือรูปแบบหนึ่งพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม สำหรับมื้อนี้ นะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อินเตอร์ฟาร์ม ทีวี นะครับสำหรับมื้อนี้ครับนามีกับคุณแม่รัศมีกับสิได้ลาพี่น้องไปแล้วแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ